มาถึงลำไยไหทองคำที่เป็นแฟนเราคบกันมากี่ปีนะ
ประมาณ 8-9 ปีนะครับประมาณ 8 ปี
9 ปีแล้ว
9 ปีครับ
ไปเจอกันยังไงเนี่ย
จริงๆอ่ะน้องลำไยอ่ะแต่ก่อนเขาเต้น
จะ
เขาจะเต้นลงใน YouTube ในโซเชียล
อืม
ตอนนั้นนะเขายังไม่ได้แบบมีเพลงเป็นของตัวเองเขาเต้นสวยสมัยนั้นเราก็มีโทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์เครื่องแรกที่ได้ดู YouTube ได้ก็ดูเขานะ
อ่า
แล้วก็มาเจอตัวจริงเขาที่งานวันเกิดของเจ้าภาพที่ชลบุรีเจ้าภาพเขาจัดงานวันเกิดครับก็มีนักร้องเขาเชิญนักร้องไปเยอะครับเขามีน้องลำไยไปด้วยครับทีนี้ผมไปนั่งแล้วน้องลำไยเขาก็กับน้องอาร์มชุติมาเขามาขอผมถ่ายรูปครับ แล้วทีนี้ก็ทักเฟซไปจีบเขาครับหลังจากวันนั้นครับ
แล้วไปตกลงปลงใจว่าจะเป็นแฟนกันตอนไหน
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆโอ้ผมคุยกับเขาอยู่ผมว่า 2-3 ปีได้อะเหมือนจีบแบบ
พี่สอนน้อง
ผมจีบแบบคนโบราณนะ <laughs> ผมจีบแบบนั้นนะครับ
จีบแบบคนโบราณจีบไงอ่ะ
ก็คือคืนนี้นอนเนี่ยไหว้พระหรือยังนะครับอะไรเงี้ยครับ
อื ม
จะประมาณนี้
ห่างๆแบบห่วงห่วง
ใช่ส่งพระไปให้เลี่ยมขึ้นคอด้วยนะครับ
อ๋อค่อยๆเลาะเล็มขี่ม้าเลียบค่ายไปเรื่อยๆนาน
นานนานครับ นานเลยครับ
ไม่ยอมเข้าโจมตีสักทีขี่ม้าเลียบค่ายอยู่นั่นแหละ
จะด้วยน้องเขายังเด็กด้วยครับ
และที่แน่ๆก็คือแม่ดุ
แม่เข้มครับ
เข้ม
แม่แดงเป็นคนใจดีแต่เข้าถึงได้ยากมากครับ
อืม จริงหรือเปล่าแม่แดงแม่แดงก็คือคุณแม่ของ
น้องลำไยครับ
น้องลำไยนะฮะ แม่แดงนี้ไม่ชอบเราหนักมาก
ไม่ชอบเลยครับแต่ก่อน
อืม
ไม่ชอบตอนผมจีบน้องลำไยใหม่ๆก็จะโทรมา แม่ไปจ้างคนไปสืบแล้วนะว่าอุ้ยมีลูกแล้วแต่งงานแล้วมีลูก 2 คนมีเมียอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
แม่จะแบบถ้าจะมานั่นก็อย่ามานะลูกแต่แม่เป็นคนที่ไม่พูดอย่าไม่ด่าแต่ว่าอย่ามานะแม่มีลูกสาวคนเดียวเนี่ยผมก็บอกผมไม่มีนะครับแม่
อืม เฮ้ยแต่เขาสืบมาแล้วว่าเขาจ้างสืบมาแล้วว่า
แก แต่บอกได้ข่าวว่าเที่ยวด้วยปุ้ยเที่ยวเล่นการพนันเนี่ยแกก็จะบอกไม่มีคนเห็นนะลูกเนี่ยผมบอก ใครอะครับไปเห็นเขาไปเห็นใครอะแม่เงี้ย แกไม่เชื่อไม่ชอบแต่ไม่ด่า ไม่ได้โทรมาว่าอย่ามายุ่งกับลูกฉันแต่ถ้าคุณมาไม่หวังดีก็คืออย่ามาเพราะฉันมีลูกคนเดียวอารมณ์ประมาณนี้
อืม
ผมก็จะบอกแม่เสมอทุกครั้งที่ก่อนจะวางสายแม่ผมบอกว่าผมไม่ขออะไรเลยผมขอเวลาอย่างเดียวแม่ไม่ต้องเชื่อผมผมขอเวลาผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้ผู้หญิงเสียหายแน่นอนแม่เชื่อผมได้เลยผมขอเวลานะครับแม่เงี้ย
เรื่องนี้ลำไยรู้ไหม
ไม่รู้
แล้วทำไมแม่ถึงไม่ไปบอกลำไย
ไม่แกแม่แกจะรักลูกแกก็จะมาบล็อกผมแต่หมายถึงว่าก็จะมากันผมประมาณนี้แต่ผมก็ไม่เคยบอกน้องลำไย
อ่ะกำลังจะถามต่อไปว่าปุ้ยเคยไปบอก
ไม่เคย ไม่
ไว้ว่าแม่แดงมาพูดอย่างนี้เฮ้ย
เคยเล่าให้เขาฟัง
ทำไมถึงไม่บอกล่ะ
คือผมคนนอกครับผมไม่อยากให้ เราไม่รู้ว่าเด็กเขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยณเวลานั้นเราไม่รู้ว่าน้องใหญ่เขาคิดยังไงเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยแม่มาอะไรเขามากเกินไปเดี๋ยวเขาจะไปเถียงกันหรือจะไปโกรธอะไรผมไม่อยากให้
ไม่อยากให้เขาทะเลาะกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วในที่สุดแม่บอกไหมว่าไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหน
เขาไม่หลอกเอาตังค์แกฮะ
มีคน
ใช่ครับมาพูดก็ได้ก็ให้2,000 3,000มารู้ทุกวันนี้ก็รู้ว่าใครเป็นคนพูดแต่ก็แม่ได้นะ แม่มารู้ทีหลังแม่บอกโอ้แม่เสียไปตั้งหลายรอบแม่บอก
เหรอ
ครับ
เอาข้อมูลของปุ้ยมาขายให้เนี่ยนะ
ใช่แม่ก็ไปถามเขาก็มาหาแม่2,000บ้าง3,000บ้างเขาพูดไปเรื่อยครับ
อ๋อ ขายข่าว
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นข่าวโคมลอยข่าวไม่จริง
ใช่ครับ
อืมแล้วในที่สุดก็ผ่านมา
ผ่านมาครับ
หลายกี่ปีมาแล้วเนี่ยเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น
ก็ตั้งแต่ใหม่ๆเลยครับตั้งแต่คุยกับน้องใหญ่ได้สักปีหนึ่งเกือบปีครับ
อ่า ก็ 7-8 ปีที่แล้ว
ก็ ใช่ครับ
อืม แล้วทุกวันนี้ก็ปรากฏว่าเราก็พิสูจน์ชัดเจนว่าไม่ได้เป็นความจริงโดยทั้งสิ้น
ไม่ครับ
แม่ก็เห็นว่าปุ้ยก็ไม่ได้เล่นการพนันก็ไม่ได้ ติดเหล้า
ครับ
ขี้เมาหยำเป
ไม่ครับ
ไม่มีลูกสาวลูกชายสองคนอะไรอย่างที่ว่าแล้วก็ไม่ได้มีเมียเก็บอะไรอยู่ที่ไหน
ไม่มี ไม่มีครับ
ทุกวันนี้แม่แดงรักปุ้ยมากถูกไหม
ใช่ครับ
ลำไยเขารักปุ้ยมากแค่ไหน
คือเขาก็คงมั่นใจผมในระดับหนึ่งครับเพราะไม่งั้นเขาคงไม่เปิดตัวหรือว่าไม่อยากจะ ถ้าเขาไม่รักผมก็คงไม่อยากให้คนอื่นรู้ไหมครับ
อ่า
คิดว่าประมาณนี้ครับ
ตรงนี้แหละคือคำตอบ
ใช่ครับแต่ถ้ารักมากรักน้อยผมก็ไม่รู้นะครับคนเราไม่รู้ว่าบางทีสิ่งที่เราทำให้เขาหรือเขาทำให้เราเนี่ยมันรักยังไงแค่ไหน